ทองสุขบอกว่าหนูได้ที่นอนใหม่ค่ะ เอฟ ซี ที่นอนหนูสวยไหมคะ ดูดูน้องเขาทำนะคะ ไปรื้อตะกร้า ฝาชีแม่ลงมาแล้วก็มานอน แล้วก็กินต่อเลย ส่วนทองทิว ครับ เล่นอะไรลูก ครับ เล่นอะไรลูก ถุงทองไปไหน อืม นี่ไง ถุงทองอยู่นี่ เมื่อวานนี้พอดีมี มีเพื่อนบ้านเขา เขาให้ เอ่อ ของเล่นน้องๆมานะคะ แล้วเมื่อคืนพ่อก็เลยมานั่งต่อให้ แต่ว่าดูท่าทางแม่ดูท่าทางพ่อพ่อน่าจะต่อไม่ถูกค่ะ พ่อเขาไม่รู้จะต่อแบบไหนไปทางไหน เขาก็เลยต่อขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แต่ก็น่าจะใช้ได้อยู่เนาะ ได้ไหมลูก นี่ของเล่นใหม่ไง ฮะ ของเล่นใหม่ไม่เล่นกันเหรอเนี่ย พ่ออุตส่าห์นั่งทำให้เมื่อคืนเนี้ย หืม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ ให้ของเล่นเด็กๆมา พอดีเขาเลิกเลิกเลี้ยงแมวแล้วอะค่ะ เขาไม่ไม่ใช้แล้ว เขาก็เลยให้มา
คือเขารู้สึกว่าการยื่นขอหนังสืออนุญาตเดินทางบ้านไทยหรือว่า ซี โอ อี เนี่ยมันยุ่งยาก เขาก็ตัดสินใจมาประเทศไทย
ไทยรัฐน่าจะมีวันนี้ถึงขนาดพาดหัวว่า
เศรษฐีดูไบสะดุ้ง